อย่างที่ควรทราบกันดีว่าเกมอัปเดตพักหลังๆเนี่ยแจกของกระจุยกระจายเลยครับ การฟาร์มก็ง่ายขึ้นเยอะ map แสนสองการันตีของแดงอย่างน้อย หนึ่ง ชิ้นเนี่ยก็เข้ามาให้เล่นทุก map แล้วนะ ล่าสุดยังมีการอัปเดต map น็อตหิมะการันตีของแดง สี่ ชิ้นเนี่ยกลับมาให้เล่นอีกแล้วนะ คืนนี้แหละผมจะพาไปฟาร์ม map น็อตการันตีของแดง สี่ ชิ้น ห้าร้อย ให้ สามจุดห้า เอ็ม เกินก็ถือว่าแถมแถมกันไปครับ หรือจะลุยคลังแสง หนึ่ง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ยังมีเหมือนเดิมนะ เลือกเอาเลยอยากใช้บริการแบบไหน แล้วเจอกันคืนนี้ สามทุ่มครับ
ยูโทเปียว่ะพูดถึงก็ได้มีแล้วยูโทเปีย ยูโทเปียในซิป เอาแล้วชิบหายแล้วมึง วิ่งกันสนั่นเลย โอเค เซฟนี้หรือเปล่านะกูรอเลยจังหวะเนี้ยเฮียมาถึงก็ยูโทเปียเลยว่ะเฮีย ขอให้เป็นอันนี้เหอะนะ ขอให้เป็นอันนี้เหอะ ขอละ ขอได้ไหมเฮีย ไม่ใช่ โหยเสียดายจัด เอาเว้ย ยูโทเปียเว้ย ยูโทเปียเว้ย เอาเว้ย กูได้ลุ้นสองเซฟนี้แล้ววะ เดี๋ยวไปตีแตก เอาดีเฮีย ยูโทเปียออกไหนอะเฮีย ขอออกตรงนี้เถอะนะ ยิงให้เหรอครับ ใช่ครับ เฮ้ยเชี่ย เชี่ยยูโทเปียนะเนี่ย เชี่ยมีหก มึงใครเดี๋ยว เดี๋ยวมึงใครไอสัตว์ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมึงใคร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมึงใคร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมึงใครไอ้เชี่ย มึงใครเดี๋ยวก่อนมึงมาไงโอ้ยเฮียหกช่องด้วยมึงเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนนะ เฮียหกช่องด้วยเฮียหกช่องด้วย ไอทิศ ไอทิศเดี๋ยวก่อนไอทิศ ใครอ่ะ ใจเย็นไอทิศ จะมาบึ้มกันทุกคนเป็นบุ้ยทุกคนเป็นบุ้ยหมดเลย อุ้ยถือมีดไอ้เฮีย ทุกคนเป็นบุ้ยฮะทุกคนเป็นบุ้ยฮะ กูแถมให้กูแถมให้กูแถมให้ ไปแล้วกู ฮ่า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 ยูโทเปียเป็นของฉัน